สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม crazykornoni นะฮะเราอยู่กับเกมมือถือของเกาหลี ใช่ไหมใช่ละครับผม Hi Ella อะไรสักอย่างนะครับน่าใช่ ใช่ปะวะเออใช่แหละนะครับผมก็เป็นเกม อืม RPG นะครับเรียบง่าย auto จ๋าๆไม่จ๋าสิ คือแบบ RPG ทั่วไปแล้วกันเออนะครับผมก็ลองเข้าไปดูกัน นิดๆหน่อยๆนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างแล้วกันนะครับผม อ่าครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับภาษา เกาหลีกันเลยทีเดียวเชียว นะผมการเล่นครับผมก็เรามาที่ตรงนี้ครับการผจญภัยนะตรงตรงด้านขวาล่างเลยนะครับผมเข้าไปก็คือจะเป็นในเรื่องของ อ่าด่านนะครับผม อันนี้ถึงด่านไหนแล้ววะ ด่านสามเนาะโอเค นะครับเข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะมีสองตัวเลือก ตรงนี้คือถ้าผ่านเป็นสามดาวนะครับก็คือสามารถกดข้าม กดกดแบบ กดกวาดล้างอ่ะเอออะไรประมาณนี้ นะครับ โอเค นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมก็เนี่ยฮะ จะเป็นในเรื่องของการ จัดทีมใช่ไหมนี่ก็แค่คลิก คลิกลงคลิกลงนะครับอยากเอาใครมาลงก็คลิกลงง่ายๆนะครับผมแล้วก็ ส่วนในเรื่องของด้านล่างนะครับตรงนี้ นะครับก็คือมันจะเป็น skill มันจะเรียกยังไงดีวะ skill combo แล้วกันนะครับผมคือเกมนี้มี auto แต่ว่ามันจะมี skill ตรงนี้มุมนี้เดี๋ยวเวลาไปเล่นจะลองให้ดูมันจะต้องกดเองนะครับซึ่งถ้าไม่ถ้าไม่กดเองเนี่ยมันจะแบบจะผ่านยากนะครับผมถึงค่อนข้างไม่ผ่านกันเลยทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับผมคือ เหมือนกันนะครับกดคลิกปุ๊บ เอาใครเข้ามาก็ได้คือคนที่ไม่ได้อยู่ในตี้ก็เอาเข้ามาได้นะเออครับมันก็เป็นข้อดีนะครับผมหรือกดตรงนี้ก็ได้ปุ๊บมันก็จะจัดตรงที่ที่เหมาะสมให้นะครับผม อ่ะไปลองกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นะครับก็ตัดเข้าสู่ การต่อสู้เลยนะครับอาจจะมีเรื่องนิดหน่อยนะครับให้ดูก็ข้ามไป skip ไปนะครับเนี่ยครับ เนี่ย skill ตรงนี้ต้องกดเองนะครับ นะครบปุ๊บกดเลยปุ๊บ ปุ๊บ ต้องกดให้ทันด้วยนะเออมันก็แดกแย่ๆไป นะครับมันจะคล้ายเกมพวกเกมเต้นเกมอะไรพวกนี้ นะครับผม เพิ่มยังไงครับก็คือการใช้ skill ตรงนี้แหละครับมันก็จะเพิ่มให้เต็มครับแนะนำให้ให้ใช้ ให้เต็มทั้งสามตัวละครแล้วกันนะครับ หลังๆคงจะมีเพิ่มนะครับผม ดูจากตรงนี้แล้วมันล็อกไว้อยู่ ครับเราจะมีเพิ่มนะครับ ยังไงหัวเข้าไปหัวเข้าไปเนี่ยนะ สู้แทบจะไม่ได้เลยแค่ ด่านสามถึงหนึ่งนะครับผม อะไรประมาณนี้ ก็ตายเอาครับผมตายแล้วหนึ่งด้วยโอ้โห กดเข้าไปลูก กดเข้าไป รอต่อไม่รู้นะต้องรอคอมโบนิดนึงครับผม กดเลยดีกว่า กดเลยดีกว่า เรียบร้อย อ่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับถ้าปล่อย auto เลยก็คือมันจะเข้าผ่านค่อนข้างยากนะครับก็ต้องเป็นแบบ ด่านที่แบบว่าผ่านชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ นะต่อมาครับผมก็ เป็นในเรื่องของระบบอ่าพวก dungeon ต่างๆนะครับผมเนี่ย dungeon นี่นี่ครับให้ลงไปหาเงินนะครับผมอ่าอะไรประมาณนั้น นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะแต่เห็นมีมีเวลานะครับผม ก็คงจะมีลงไปปุ๊บก็คงจะมีเวลา สามสิบนาทีละมั้งนะครับในการลงนะ แล้วก็อ่ะ arena ครับผม มาดูกันนะครับ arena ก็คือเราเลือก คู่ต่อสู้นะครับ อืมเดี๋ยวครับผม เยอะแยะกันซะเหลือเกินนะครับผมพลัง นะก็เอาพลังที่ดูเราจะสู้ง่ายที่สุดโอ้โหนี่เป็นล้านเลย ดูสู้ง่ายที่สุดนะครับผมเอาหมื่นกว่านี้แล้วกันนะครับไป นี่ก็จัดทีมเหมือนเดิมนะครับ พี่ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า ฮิวฮิวนะครับนี่ไปฮิวแล้วไปครับลุย หมื่นสามครับผมเมื่อกี้สู้กับสองหมื่นกว่า นะครับ โอเคมาเรียบร้อยก็ เหมือนเดิมครับผม โอ้ยหินก็ผิด เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับพลังต่างกันยิบยับนะครับผม ก็ประมาณนี้นะเหมือนเดิมครับ skill ตรงด้านขวาล่างก็คุณยังคงต้องกดอยู่นะครับผม อะไรประมาณนี้แนวแนวนี้นะเอาสักทีที่โมโหอ่ะ ขึ้นขึ้น มา นี่นะลดเลยอย่างไม่ชัด นั่นเรียบร้อยครับผมแทบไม่ได้กดอะไรเลย โอเคครับผมพอแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปอัพเรื่องนู่นนี่กันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคครับก็ระบบเป็นอย่างต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับก็นี่มาทางด้านซ้ายล่างนะครับมีเรื่องของคล้ายๆคันโยกเกมสู้นะซึ่งมันคือ เรียกว่า Mini game แล้วกันนะครับผม นะลองไปเล่นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เป็นเกมกระโดดเก็บ เนี่ย อ่ะมาดูกัน เนี่ยฮะโดนเจ้านี่ไล่ใช่ไหมเราก็วิ่ง ปึ๊บ <laughs> นะครับโดดไม่โดดไงว่าอ๋อจำ โดดลูก อือหือเป็นไงโอ้โหพลาดครับผมนะพยายามอย่าโดนนะเพราะให้ถึงเส้นชัย อ่ะก็ราวๆนี้นะครับเล่นไป วันละครั้งสองครั้งมั้งไม่รู้เหมือนกัน นะครับอ่ะต่อมาครับผม ต่อเนื่องแบบเร็วๆ เป็นร้านค้านะครับอ่านไม่ออกครับผมลองกันดูแล้วกัน แล้วก็อันต่อมาครับผมเป็น Gashapon นะครับก็สำหรับเกมนี้ มีให้เลือกอยู่ ตอนนี้แล้วกันครับผมเปิดเลยแล้วกันเรามีสามพันกว่าครับผมเปิด Gashapon เกมนี้นี่ไง คิดว่าคิดสั้นนะครับนี่เป็นภาพอนิเมะกันเลยทีเดียวเชียว ตัวเก่งๆมาสักตัวสักหนู ยังไง เป็นเศษหมดเลยเหรอนี่ โอ้พระเจ้าอีกทีสิโอ้โห นะครับก็สกิปไปเลยครับผมเพื่อการไม่เสียเวลา มา ก็เป็นเศษนะฮะว่ามันจะได้เยอะน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับอันนี้อะไรวะฟรีเหรอ่ะฟรีก็เปิดเลยครับ โอเคก็เป็นเศษซะส่วนใหญ่เนาะ นี่มีห้ามีห้าก็เปิดดีครับ ลูก ดูแล้วไม่น่าจะได้ตัวดีๆสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคตามนี้ อ่ะเหลือที่สามไปเอาให้หมดเอาให้หมด น่าจะมีเปิดครับเออทีเดียว ห้าอันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเสียเวลานะผม โอเคเรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้ Gashapon นะครับผมแล้วก็อันนี้อันล่าง ซ้ายล่างก็คืออะไรนะ เป็นพวก รับรางวัลรางวัลต่างๆนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูครับผมเราอัปเกรดฮีโร่ยังไงนะก็กดตรงด้านนี้เลย ขวาบนปั๊บมาจะมีเมนูขึ้นมาเห็นไหมครับอันแรกเลยครับผม มันคือคล้ายๆเป็น หินนะครับอัปเกรดเหมือน passive skill นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าไปลองกดกดมั่วๆนะครับ มันก็เลือกได้ทีละอันอันเดียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาทีนี้อันนี้ บังคับอยู่แล้วอันเดียวนอกนั้นก็จะต้องเลือกเอา เนี่ยประมาณนี้อืมนะครับลอง แต่แปลอ่านเอาเองแล้วกันนะครับผมต่อมาครับผมเป็นฮีโร่ นะครับก็จะมีฮีโร่ที่เรามีนะครับแล้วก็ ที่เรายังไม่มีนะครับนี่ก็ได้เจ๊คนนี้มา เปิดเลยแล้วกันนะครับผม ทุกคนได้มาเหมือนจะเป็นระดับ C หมดเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องเข้าไปอัปเกรด นะครับมีอัปเกรดอะไรบ้างก็คือมีพวกเนี่ยครับใส่อาวุธ อ่านะครับอันนี้อะไรเลย ใส่อาวุธใส่พวก เครื่องป้องกันนะครับผมแล้วก็สามารถตีบวกได้ เดี๋ยวมันจะมีเนี่ยตีบวก อะไรอย่างเงี้ยก็มีตกมีแตกมีอะไรเออมีแบบไม่ติดด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้น นะครับ อืม โอเค นะครับผมอีกอันนึงครับที่อัปเกรดได้ก็คือ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็กดยาวนะครับ max ตามเลเวลเราตามเลเวลของคนเล่นนะครับผมแล้วก็ skill ก็ตามเลเวลของคนเล่นเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับโอเค มีอัพดาวด้วยเหรออัพดาวอะไรวะอ่ะต่อมาครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็นไทยนะบอกถึงใช่ไหม อ๋อใส่หมดเลย อ่าอันนี้ถอดของแล้วก็ใส่ของโอเค ก็เป็น status นะครับ ไปอ่านเอาเองกันไม่รู้โจมตีป้องกัน เลือดอันนี้เสื้อเรือไม่รู้นะครับโอเคตามนี้อ่ะต่อมาครับตรงนี้ฮะมันคืออะไรครับมันคือการคล้ายๆแบบ ใส่ของอะ ใส่พวกนี้ พอใส่เต็มเสร็จปุ๊บมันก็จะมีปุ่มนี้ให้เกิดเกิดขึ้นนะครับปุ่มที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือ อ่าเป็นคล้ายๆตีบวกนะครับปิ้งนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไปหาได้จากตามด่านนะครับพวกนี้นะครับ ทีนี้พอพอเต็มปุ๊บเรากดตีบวกครับมันก็จะตีอย่างไรเป็นบวกหนึ่งบวกสองเหมือนพวกนี้ หนึ่งบวกสองนะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคด้านล่างก็คือเป็นการอัปเกรดขึ้นจาก rank C เป็น rank B rank B เป็น A อะไรประมาณนี้ก็ต้องไปหาพวก เศษมาเยอะๆนะครับประมาณนี้นะครับผม ต่อเนื่องกันด้วย ไม่มีอะไรนี่หว่านะครับผมต่อเนื่องกันด้วยอันนี้ครับ ก็คือเป็นพวกภารกิจนะครับทำเสร็จก็มารับไอเทมนะครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้ไม่รู้คืออะไรนะเหมือนแบบ สะสมเนาะสะสมแล้วก็จะบวกค่า status พวกนี้นะครับคาดว่านะเนี่ยมันบวก บวกขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นการจัดทีมนะครับไม่มีอะไร อ่ะต่อมาเพื่อนอ๋อตรงนี้นี่เองเพื่อน สามารถเพิ่มเพื่อนได้ปุ๊บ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  โอเคนะครับตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตีบวกเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็คือเป็นการสร้างอาวุธครับผมนี่ นะครับสร้างไปเลยครับผม พังไหมเนี่ยโอเค นะครับตัวละครตัวไหนแบบอาวุธห่วยไม่มีอาวุธใช้นะครับกดสร้างได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปแบบ คือค่า status เกมนี้มันสำคัญนะเอาง่ายๆดีกว่า <laughs> นะครับ ชุดเชิดนะครับไปลอง ทำกันดูแล้วกันนะครับผม ต่อมาก็คืออันนี้เป็น option นะครับอ่านไม่ออกเว้ยนะครับผมก็ไปลองลองมั่วกันดูนะครับ โอเค สุดท้ายครับผมเป็น ชาน้ำร้อนก็คือเป็นพวกข่าวสารนะไม่มีอะไร นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม โปรไฟล์ เปลี่ยนไหม โอเคก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วแต่ชอบนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันครับผม